สวัสดีนะคะทุกๆคน ตอนนี้พี่จิก็เช้านะ อากาศดีมากเลยวันนี้แดดออก ไม่มีฝนวันนี้ได้ซักผ้าแล้วก็ทำกับข้าวกินตอนเช้า วันนี้เราจะมาบอกมาพูดคุยถึงเรื่องว่า ทำไมช่องเราถึงถึงกดดูช่องอื่นไม่ค่อยได้ ถึงติดตามคนอื่นไม่ค่อยได้ พอเรากดติดตามไปแล้วมันจะขึ้นคำว่า ช่องนี้เราทำอ่าอะไรนะ มันจะขึ้นว่าอะไร ช่องนี้เราสร้างมาเพื่อเด็กประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย ช่องเรา มันเป็นที่ช่องเรา หรือมันเป็นที่ช่องเพื่อน เพราะว่าเรากดติดตามเพื่อนแล้วมัน มันจะขึ้นเป็นตัวตัวที่สามนะ มันจะมีช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สามของเราอะเวลาเราติดตามเพื่อนปุ๊บ มันจะขึ้นมาช่องที่สามเลย โดยเฉพาะช่องที่ ช่องที่ เอ่อ เป็นช่องของเด็กอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย คราวนี้ คราวนี้เราก็จะไม่ ไม่เห็นเพื่อน มันคล้ายๆมัน มันปิดกั้นอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งเวลาเพื่อนเข้ามาดูเรา เราจะเข้าไปดูเพื่อน แล้วเราจะดูว่า เอ้ย ทำไมเราไม่เคยเห็นช่องเขาเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็ แล้วพอเราเข้าไปดู อ๋อ มัน มันจะขึ้นว่า ช่องนี้เราสร้างมาเพื่อเด็ก เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ช่องเรา หรือมันเป็นที่ช่องเพื่อน ทางแก้ของเราก็คือว่าเรากดยกเลิกเพื่อน แล้วก็ แล้วก็ดูคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูจนจบ แล้วก็แอดเข้าไปใหม่ แล้วก็กดปุ่มที่ ที่หนึ่ง พอเราดูไปสักพักหนึ่ง สักวันสองวัน เรากลับเข้ามาดูใหม่ มันก็จะเป็นอีก เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ ที่ช่องใคร มันเป็นที่ช่องเรา หรือมันเป็นที่ช่องของเพื่อน ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเห็นเรา ยกเลิกเพื่อนแล้วกดติดตามใหม่ นั่น นั่นไม่ต้องสงสัยนะ นั่นก็คือว่าเรายกเลิกเพื่อนแล้วเราก็ ก็แอดเพื่อนเข้าไปใหม่ อย่า อย่าตกอกตกใจไปนะ เฮ้ย เรากดติดตามเขาแล้วทำไมเขาไม่กดติดตามเรา ไม่ใช่นะ กดติดตามเพื่อนทุกคน แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ที่เป็นปัญหาโลกแตก ที่ว่าเพื่อนหาย อะไรประมาณนี้ นี่คือ เอ่อ จะเดือนหนึ่งแล้วนะ ก็เพื่อนหาย เพื่อนหายไป เกือบร้อยคนแล้วก็ แล้วเพื่อนก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย ยอดติดตามก็ไม่เพิ่มขึ้น เอ่อ อะไรก็ไม่ ก็ ก็อยู่นิ่งเลย เอ่อ มัน มันไม่รู้มัน มันเป็นอะไรนะ มันเป็นปัญหาโลกแตกอะไรประมาณนี้แหละ มันอาจจะเป็นที่เราไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยแหละ อืม เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งกำลังจะย้ายบ้าน เก็บบ้าน เมื่อเก็บของเสร็จแล้วเราก็ต้อง คลีนบ้านให้เขา แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายนะ จะย้าย อีก อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะว่า บางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจฝรั่งนะ ที่เขาพูดว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า แต่เขาไม่ระบุวันอะเนี่ยมันอาทิตย์หน้ามาสองอาทิตย์แล้ว มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้ทำช่อง แต่ว่าก็เราก็ไม่ค่อยซีเรียสนะ เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งเฝ้า YouTube อะไรเงี้ย เรามีงานอื่นอีกมากมาย จะเพื่อนลดหรือเพื่อนไม่เพิ่ม เราก็ไม่ค่อยได้ซีเรียส แต่ว่าเราซีเรียสว่า เอ้ย เพื่อนจะว่าเราหรือเปล่าว่าทำไมไม่เข้ามาดูเราเลยอะไรประมาณนี้ คือถ้าเรามีเวลาเราจะพยายามดูนะ เราก็จะพยายามดูให้ครบให้ครบทุกคนนะ อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะเพื่อนๆ รอก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ